สุขโหพุทธาังอุปานโทสุขาสัทธามะเทสนาสุขาสังขาสัสมาเทสมาขานังตาโปสุขโหเทวาตาปาติปะทิจราติงาปะเต จันติมะสะนะโภคะติโยตะปะติชาเยตะปะติปะมะโนอะทัสสะสัพพะมหาโฮรันติโพธะตะปะติเตชา ปะสัมปันนาสุกาธรรมมาสมาหิตาสันโตสภูริสาโลกิเทวาธรรมมาเทโวจเรสันติภาคา ันติปาทาอวัญจานามาตาปิตาจะนคันตาจะตาเวทาปาติกามาสุวันนาปุมคันตาวานาสุนตารามะเติกาปิสเจเนธา นาปรมาจาราอติเสยยงเอเตสัมเพยยาคาปลายันตุอากาศัสสาจภูมิบันธา raakansasanang aakaata jabu manwanakahetika pun yang no no tanto jerahakan จาภูมิมันธาเทวานาคามเหติกาบุญยังโนอนุโมททันโตจิรังราคัง ยญาณโมธันโตโซทิงคาชันตุเทวตาคาตานโมเมผุทาเทชะสาราตาตยาธรรมมีกาเตชะปัสสิิปะเสเทวาดาร จปาระเมสวราเศติพระมัจจินทาจะจตุโลกาปิรักกาสมุทาบุตตะคังคาจะสา

ธนา பேेसाचा बতাকাलेใจใจधुनेমেदारो केใจใจ

चेवे चाया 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 या छया धोरानि ताले साधा सो छया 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 धोरानि सना ते साधा छया छया मा तालाया भावे छया छया जया छया राघा से सुरा पो ते चया जया प्रमेनाया चया रा चयां जया चया पथावे सा पया जया राहन्ता पाचे का भो धा सा वा का जयाया े सोरा भारो धा वा छया प्रमा सोरा को चया, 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 चया,

và xin tita pa sa tha yo esi no sa va ca sa pe cha ya la mo pa cha ya tam cha sang ko cha tha sa pa cha cha Tchau. Uh... สัสเรมาโตอายังมาราสัจปาติมาโตปาราชโยอุงโคสยุพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตาตาอินทคนาเมเฮสโนชัยโยเป b ุ d d สัสเรมาโต

ayang marasa japa pi mato para chayo ung ko sayung ho di mante ba mo di ta chaya ta tha chayo pi bo ta sa si re ayang marasa japa

ยะตาทาสาปาคะณามาเฮเสโนสุนันตุพนตุยเทวาอะสิงทานีอะติขตาธิขายุกาสะทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพารา ันตูส as ัมภสัตตานังราคันตุชินาสานนังยาคจิปาฏฐานเตสังสะเพปุเรนตุมโนราธายุตกาเลปวาสันตุวาสังวาสาวารังอาการุ Wadih sang niware Tujasabhata Ayat sukhang cita Sukhang amaran tu เตโชธรรมจันโทราสารโรสัคตาราคโนสโทอามเหราคันตุปายโตนิสังสายงโสโคโนภาคะวะอรหังสัมมา Sambu to vinh chan sampano sukato loca vinh to anota rong boresa sanam boto baka เตเตนะสัจจวันเชนผู้โธวิยาผูทธารุปัมปีมหาเตชะมหานุภาวังภาวตุยาวาสานังนิสังสยาโส สัมปันโนทานาอุปาปารมิสัมปันโนทานาปรามาทัปปะรนิสัมปันโนนิสังสยังโทโโนภาคะวะเสีลาปารมิสั รูปปารมิสัมปันโนสิลาปารมาตาปารมิสัมปันโนนิสัสัยโสโคโนภาควะเนคามปาระ Sampan Noni Kama upad Parami Sampan Noni paramat Parami Sang sayang Tuh Ponoh Parami Sampan ปารเมสัมปันโนปัญญาปรมัตถารเมสัมปันโนนิสังสยโสมโนภาภวะเวริยปารเมสัมปันโน Viriya Upaparami Sampano Viriya Paramatha Parami Sampano Nisang Sayang Sokho Noho Pakawa Kanti Parami Sampano Sampano Kanti Upaparami

parami sampano ni sang sayang sukono pakawa atita na parami upa parami sampanno atita na parama Sampai โนนิสังสัญโสมโนภาคาวังมิตาปารมิสัมปันโนเมตาอุปปารมิสัมปันโนเมตาปารามาถปารมิสัมปันโนนิสัง สายังโสโคโนภาคะวาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอุเบกขาอุปปารามิสัมปันโนอุเบกขาปารมาตาปารามิสัมปันโนนิสังสยังโส สปารมีสัมปันโนทัสสุปปารามีสัมปันโนทัสสัปปารามาทัสสัปารมีสัมปันโนนิสังสัยยสงโฆ me é... เมสุตังเกกังสมัยังปะคะวาสาวาติยังวิหารติเชตวันอาณาตาเป็นทิกาสาราเมตตาระโภปะคะวาติคุอามาณติสิปิขะวติพาทันเตติเตปิคุ ภาคาวาโตปาจัดโซสงภาคาวาเอตทาว jame taya pi kawe ceto mimu iya ase ya pa vita kata ya ya kata ya kata ya anu tita ya pari cita ya susamarata या एकाथसा निशा सा पातिका कथमेकाथस सुखा

vitaya pa vitaya pa kata yani ya parejita, ya kata ya kata ya nutita ya pari ya susama ya kata

vi mô ti a ti sa ya ma ra na mi ta che to vi mô ti ta ti ha ka re hi an no so ma na mi che to vi mô ti ka ti ha ka re hi o ti so

เจโตวิโมติทสหาการนิทิสยาภรณามตเตเจโตวิโมติกตเมิปัญจกาเรนิสุภณเเจโตวิโมติสา havera apa ya apa can Suke atanang parehara to sape pan lara apa ya apaca atanang parehara to sape putta havea apa นิฆาสุขิอัตานังปาริหารัตตุสาเปบุคาลาอเวระอาภยาปจานิคาสุขิอัตานังปาริหารัตตุสาเปอัตภาวะปาริยาปันนาอเวระอาภยา Kh Ja ni suke atanang pareiharaan domepan jahakarreian diso paraanameta ceto wimoti kamea tahakarrehi o dio ceto Wimoti sapide yo apa ya apa can ni Sukeatanang parihara tuh sape Pur apa ya apa can nikah sukeatanang parihari Ave ra apya bacanika sukhi ata nang pariha ranto sa petewa Ave ra apya bacanika sukhi ata nang pariha ranto sa petemanusa ปะชาณีคาสุขีอัตนังปาริหารตัวสั sahabat di saya para namita ceto memut di sabi pura di maya di saya sata apaya pacanika suki atanang pariharan ทิสายสาตาอาเวราปยาปาญีกาสุขีอัตานังปริหารตัวสา Utara yatisaya وأنا Avera وأنا عارضني، Sukhe عارضني، وأنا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  عارضني،

ชานีคาสุขีอัตานังปาริหารันตุสัพเพหุตารายานุติสายาสัตตาอเวราภยาปัจานีคาสุขีอัตานังปาริหารันตุสัพเปทากิดายานุติสาย Avera apaya apya apacani ka suki atanang pari maranto sape. Tima ya tisaya satta. Awe ra atanang परि माया दिशया सता अवेरा भया पचनिका सुखे अतनं परिहारो कथमे सहाकारे हि देशय भरणा चेतो वि मोति